โอเคครับ วันนี้เรามา แม็คโครนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันเกิดของคุณภรรยานะ เราจะลองซื้อปลาแซลมอน วันนี้มันลดราคาครับ เหลือกิโลละหกร้อยสามสิบห้าบาท ชิ้นนี้เป็นครึ่งตัวนะครับ อยู่ประมาณโลหก เราจะมาลองดูกันว่า แซลมอนของ แม็คโครเนี่ย มันทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ ไปดูกัน ได้มาแล้วนะครับ นี่ชิ้นนี้ อย่างใหญ่ ตอนนี้ครับโลหก หนึ่งพันสามสิบหกบาท ตัวยังใหญ่ เมนูที่หนึ่ง แซลมอนจีตอง โอ้งามอยู่ได้นะ เอาไปตองมาห้องซื่อๆนี่แหละ ไฟแบบใหม่ๆเลยครับ เป็นแต่รอยแรงรอยแรงโอ้ไฟลุกไฟลุกไฟลุก น้ำมันเริ่มไหลแล้วครับ จากฝั่งนั้นที่มันใหม่นะ อันนี้เป็นส่วนของท้องนะครับโอ้ ของแซลมอนผมว่าอะไรที่ได้แล้วแหละ เอาประมาณนี้แหละ เอาไปซิมกันครับ เดี๋ยวซิมกับนี่นะครับเนี่ยซิมกับเตาเลยนะ แบ่งเครื่องแล้วกันโอ้มันไหม มันมันท้องปลาแซลมอนครับ โอ้ห่อกับใบตองบาดนี่ เอาสุกพอประมาณนะ โอ้หลายคำคำใหญ่แท้ มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน อืม หอมมาก หอมใบตองนะครับ อืมสุดยอดเลยอ่ะ หมกอ่ะ หมกอ่ะหมกตองอ่ะ ไปเบิ่งเมนูถัดไปกันครับเฮ็ดหยังกินหนึ่งเมนูครับเมนู แซลแซลมอนดองอ่า น่าจะเป็นซอสโชยุครับ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วอ่ะดองซีอิ๊วโชยุอันนี้ก็จะมี ไอ้อะไรนะหอม หอมหัวใหญ่ มีพริกนะครับ แล้วก็มีโชยุ ของ ของเจแปนของญี่ปุ่นนะ ก็ น่าจะอีกสักนิดหนึ่งนะครับถึงจะเอาแซลมอนลงตอนนี้เรากำลังแล่อยู่ ฉะนั้นเทคนิคการแล่เนี่ยเราจะไม่โชว์เพราะคนเห็นเยอะแล้วนะครับ นี่มันคือเมนูที่สองนะครับเมนูที่สามครับ ซาซิมิล่องหน <laughs> หายไปแล้วเรียบร้อย เหลือแต่ซากครับนี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า ตอนที่มันเต็มนี่เป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้มันล่องหนอยู่แต่ลองซิมล่องหน กินกับใบสะระแหน่หรือใบมิ้นท์เนี่ย
ต้องรออีกรอบ
อืมลอยแรงลอยแรงนี่ครับอีกหนึ่งเมนูที่เราพูดถึงก็คือ ซาซิมินะครับ <coughs> จากแซลมอนตัวใหญ่แผ่นเท่านี้นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับ อ่า เราก็มา หั่นครับหั่นง่ายๆครับก็คือใช้เขียงใช้มีดบ้านเรานี่แหละ แล้วก็จานนี้ถ้าเราไปกินนะ à la carte นะเขาเรียก à la carte ป่ะ อ่าน่าจะประมาณกี่ร้อยอ่ะ ไม่รู้ผมไม่เคยไปกินนะครับ หลายร้อย อาจจะหลายร้อยนะ ถ้าแถวฟูจิอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราทำกินเองเนี่ย ก็ประหยัดครับ บ้านเรากินจุ จัดไปนะครับ ว้าวว้าวว้าวกับสามเมนูที่นำเสนอวันนี้นะครับ ว้าวว้าวว้าวแล้วก็ว้าว อันนี้เป็นอีกเมนูแถมครับ เขาเอ่นว่าเมนูซาชิมิคนไทยนี่ เขากินกับบ่กินกับวาซาบิเด้ กินกับแจ่วนี่ครับ ใส่เลยคำใหญ่ๆเลย โอ้หยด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 มาได้พี่น้อง โอ้คำนี้ไหม อืม อร่อย เป็นยำนะครับ แซ่บครับแซ่บ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศนี้แล้วกันนะเจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ